สวัสดีค่ะ พบกับช่องมิยูกิ ชาแนลนะวันนี้ก็เราก็จะมาทานท่าน <laughs> นี่มองเห็นไหมเอ่ยพี่ๆ เป็นน้ำเงี้ยวนะ แต่ ที่ญี่ปุ่นหาดอกงิ้วไม่มีนะไม่มี หาซื้อยากนะ หาซื้อยากก็เลย เป็น น้ำเงี้ยวนะ ใส่ตีนไก่แล้วก็ใส่ปีกไก่นะเพราะพ่อไม่ทานตีนไก่นะ ยั่วๆเลยค่ะพี่ มาครับมากินกัน ข้าวเย็นค่ะข้าวเย็น ไม่ใช่ข้าวนะมื้อเย็นนะมื้อเย็น นี่ค่ะนี่ ก็เน้นทรีนนะเน้นทรีนนิดนึง คนแป๊บหนึ่งนะพี่ๆเพราะว่า โอเค เห็นไหมคะหนูก็จะเน้น นิดนึง <laughs> โอเคค่ะ ชิมน้ำ แซ่บ ความแซ่บบาดคอ ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะคะ โอเค มาค่ะมาทานด้วยกัน เส้นก็เป็น เส้นโซเมงนะ ลวก โอ้แซ่บ กลืนน้ำลายไปก่อน <laughs> ทำเท่าที่มีนะ เพราะว่า แซ่บ กินไก่ ตีนไก่ก็นุ่ม มีปีกไก่ด้วยนะ มีปีกไก่ด้วย ตักมา อยู่ไหนเนาะโอ้อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ หนูจะเป็นคนที่ชอบกินเส้นก่อนแล้วก็อันนี้ทีหลัง บรรยากาศนะยามเย็น เส้น หนูมีผักก็หนูแตงกวาเนาะแตงกวากับ อะไรเนาะ ถั่วงอก <laughs> ไม่ลืมชื่อ ถั่วงอก มีอันนี้ด้วยนะกึ่นไก่ แซ่บมาก นิ่ม คีบไม่หมด นิ่มมาก เปื่อยมากเลยค่ะพี่ๆ โอ้แซ่บ กระดูก แซ่บ เงียบมาก เงียบสงบมาก นะคะมาทานต่อ ใส่คำใหญ่ไม่ได้ โกโก้อีดูยอ ลูกสาวอยู่ลูกสาวมา มีกิกิโกโก้อีดู โซโตโซโต
どこ？
โกโก้
ここだにゃ。
スピードだから行かないで。
声置きダメね。
それかしたいの。
声置きダメね。
はい。
いいよ。
มีเจ๊ไหน
อ่ะ อยู่เพ่
声ちゃん、声ちっちゃく。
สปีโดลูกปืนน่ะ
เออมันหนัง
น้องหาอย่างมันนั่งลูก
คือ
ฮะ
イエーイ。キキ、ここいるの？はぁ？上、下じゃないの、下。
ちょっと待って。
ね。
ちょっとしてない。ちょっと。
うん。
ちょっと待ってね。
キキ、なんで吸わないの？
ちょっと、お母さん言って。座るのところ。
お母さん言って。お母さん。
แป๊บนึงนะ いいよ。あ、食べここ取って。
食べ
Yes.
べべ
バッテリーあるの？
べたりない。
バッテリーない？でも、声置き ダメよ。
Do what the piece?
お <laughs> おオッケー。สาวมา ผมปิว มาค่ะ <coughs> มาทานต่อ มาค่ะ มาทานต่อ เพราะว่า มีเสียง เบาหมดก็ไม่ได้ เบาหมดก็ไม่ได้โวยวาย มาค่ะพี่
สวัสดี
คีบคำใหญ่ก็ เข้าปากไม่หมดอีก 寒い？シャワー終わった？シャワー終わった？お風呂終わった？お風呂終わった？お風呂終わった？
あ、
終わった？
にゃうにゃう。
No、まだ？
にゃうにゃう。
スピードよ。かいっぱいよ。
ピラよ。
かいっぱいよ。
かいっぱいよ。
เป็นมือเข้ามา
Choose activity. Rainbow poopy. Le R P P. Wow, wow, wow.
ข้างนอกคันมีไฟก็กี่
Dog は
หืม
มีแหละ
dog や。
มันมืดไปกันลูก
シリはシリ。シリ、シリ。シリはシリ。
อืม เปื่อยมาก
A boca boca boca. A bo a bo a bo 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 bo. ここ空一。
気持ちいい。あ、ダメダメダメね。これ危ないね。
楽した。くち
気をつけてね。
ああ、楽した。
ロクスター。
おき
うん。
何ママ
美味しい。
ママはいい。
ต้มจนเปื่อยเลย
Picnic.
โอเค ป่วน มีตัวป่วน食べる？
ピギママだよ。What way? What way? Children. Children. Float. Nothing float.
Picnic, pig, cute, tiny. Bye. 暗いから。
怖い。
キキ。
うん、わかったよ。もう行くね。もう行くね。
キキ。キキ、ご飯食べてないでしょ？
そう、キキそうめん食べるよ。
あ、そうね。私もパン。
ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมิยูกิ Channel ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยุงเยอะแล้วนะ ต้องพาลูกสาวลงไปข้างล่างนะ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย